พี่ตอมยิงลูกนี้ไปแล้วเอ้ยโจฮาเซฟด้วยขาโอ้โห แต่ไหวาบ <laughs> พี่ตอมจะเตะเข้าไปลูกนี้ ตอมมองแล้วพี่ต้อมเปิดเรื่อยๆมาติดอลิส ตัวนี้ตั้มเล็กเตะเข้าไป ตั้มเล็กไหลมาให้กับม้าเบิร์นให้อ่อนนะเอาอลิสได้บอลแล้วอลิสกระชากอลิสไหลให้เกม ไปแล้วตรงนี้เกมยังไงเกมรอเพื่อนอยู่เกมไหลไปตีอลิสล็อกอลิสจะยังไปได้อลิสยังได้อยู่อลิสล็อกเขาซ้ายล็อกซ้ายล็อกขวาล็อกเจอเกมเจอออนเฮียเจอเฮียแล้วเนี่ยโอ้ยเกมเตะออกไปเลยเฮียเกมแบบโมโหเตะออกไปเลย โอ้ ตามจะเตะเข้ามา ไปแล้วทะลุไปติดมี่ น็อตสกัดออกข้างไปเลย มาได้บอลอยู่ มาไหลไปลูกนี้โอ้ยแรงไปหน่อย กัปตันนอนจับไปด้วยได้อยู่ มาที่น็อต ออกซ้ายไปที่มี่ ดึงบอลไว้มี่กระชาก มี่จะไปมี่ไถเป็นหมีไถไม่ได้ ออกข้างไป มาได้บอลอยู่ มายกไปแล้วลูกนี้กัปตันออนจับบอลสวยลูกนี้ยังไงเปิดลูกนี้โอ้โหติดอลิส บาสกระชากไปแล้วบาสไปแล้วบาสกระชากบาสไปแล้วบาสออกขวาให้แทนแตะไปลูกนี้ล็อกเข้าซ้ายแทนยิงด้วยซ้ายโอ้โหออกข้างไปเลย โอ้ผิดเหลี่ยมไปเยอะเลยลูกนี้ มาจะเตะเข้ามา มาให้ต่อ ไหลไปแล้วลูกนี้ออกข้างไปเลย บาสมาให้แทน ลูกนี้เอ้ยอะไรเล่นกันสองคนเอ้ยส่งให้ออนยิงนี่โอ้โหจอข้ามขาชนขาเฉยเลย ต่อได้บอลอยู่คืนให้กับพัน ให้ต่อยกมานี้ให้พี่ตั้มเล็กให้ตั้มใหญ่ ตั้มใหญ่ไหลให้ต่ออ่อน เอาเฮียเขามาไม่ได้เดี๋ยวให้มายกไปแล้วนี่ข้ามไปหน่อย มาแล้วโจฮาร์ด แทนบอลลูกนี้โอ้ไม่ไหวลูกนี้เผื่อไปหน่อย ตั้มได้บอลอยู่ ตั้มไหลมาพี่ตั้มจะแปะ ตั้มเล็ก ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเราพี่ตั้มเราสวยนั่นแหละต่อได้ ต่อไหลไปลูกนี้ติดมี่ แทงมาแต่บาสได้บาสกระชากแล้วบาสให้แทน ไปแล้วไหลให้บาสตรงนี้ไปแล้วบาสตบเข้าในลูกนี้โอ้โห แม่งวิ่งเลยหมดเลย โอ้วิ่งกันดีชิบหาย มาแล้วพี่พันธุ์ ให้กับต่อไป ไหล ต่อไหลให้ใครมาเนี่ยโอ้โหไปเลยเข้าทางน็อต มาที่บาส บาสไหลให้แทน แทนไหลให้กับอลิสเบิร์นไปบาสทีหนึ่ง ไปที่น็อต น็อตดึงบอลไว้น็อตให้บาส บาสให้แทนแทนบอกบังไว้ให้บาส บาสไหลไปน็อตทีหนึ่งเอาแล้วน็อต ไหลลูกนี้แรงเหลือเกินตรงนี้เกมบอกจะไปดูพี่ตั้มได้เดี๋ยวเกมมาแล้วนี่ นั่นจะเตะเข้าไป ระวัง เปิดข้ามฟากไปเลยให้ม้า เปิดทะลุมาตรงนี้ติดบาสมาอลิสไปแล้วอลิสล็อกไปออกขวาไปที่มี่ เล็งแล้วมี่ยิงเลยตรงนี้ผ่านเซฟไม่ได้เตะคืนออกมาก่อนตอนนอนจับบอลไว้ คืนมาให้ตั้ม เอาละอลิสได้บอลอยู่อลิสโยกไปยกซ้ายยกขวายกซ้ายสลับขวาล็อกทีนึง ยกไปไหลไปให้เกมยกไปลูกนี้ มีมงโอ้โหเฉือนไปนิดเดียวพี่ตามเตะออกมาก่อน แทนจะเตะเข้าไปลูกนี้แทนให้น็อต น็อตไหลให้แทนทีหนึ่ง เปิดให้อลิส ก็เหยียบบอลนิดนึงอลิสจะไปอลิสล็อกไว้อลิสจะไปอลิสยกไปแล้วอลิสไปเฉยๆอลิสตัดเข้าในอลิสยิงไกลตรงนี้โอ้ยไม่ตรงกรอบ ตั้มใหญ่ให้ตั้มเล็กหลอกให้ต้อม เปิดให้อ่อนม้วนอยู่เปิดไอ้ม้าไอ้เหี้ยเปิดไม่ตรงด้วยย้อนหลังเพื่อน ต่อได้บอล ต่อให้ตั้มใหญ่ไหลให้ตั้มเล็กจับมั่นๆไหลไปลูกนี้ติดบาส ไปแล้วบาสเอ้ย บาสยังไปได้บาสยังม้วนอยู่บาสยังไปได้ บาสวนแล้วบาสวนแล้วบาสไหลลูกนี้ติดตั้มเล็กแล้วไม่ลงไม่นอน มาแล้วเปิดมีเปิดมาติดตั้มเล็กทีนึงโอ้โหต่อเอาแล้วโตกลับที่มาแล้ว มา ไหลมาลูกนี้โอ้ยไม่ทันลูกนี้เผื่อไว้หน่อย บาสจะเปิดเข้ามา บาสให้กับมี่ไปน็อต เอาแล้วน็อต เปิดลูกนี้ติดพี่ตั้มอันยังเข้าทางแทนอยู่แทนล็อกไว้แทนดึงบอลไว้แทนคืนไปบาสเลยบาสเบิ้ลเร็วทีลูกนี้ให้อลิส เอาบอลลงแล้วอลิสจะม้วนอลิสจะม้วนอลิสจะไปอลิสจะไปอลิสบังไว้คืนให้กับมี่ มี่ให้กับอลิสทีหนึ่งอลิสล็อกไปตรงนี้ มาที่บาสให้มี่มีแต่เข้าในไปเอามีสวยตรงนี้มีล็อกเข้าซ้าย ไปแล้วเกมไปแล้วมาที่เกม ไหลให้มี่ ปล่อยให้อลิส คุกคิกยังไปได้เฮียอะไรวะเนี่ย มาแล้วระบายเอ้ยไอตัวนี้อะไรวะเนี่ยโอ้โห ที่เปิดด้วยซ้ายตรงนี้ยังคม มาที่ม้าไหลให้พี่ตั้ม มาเบิ้ลให้ครับตั้มเล็กบาตัดไว้ได้ ไหลครับพี่ตั้ม ไหลไปทางขวาตั้มยิงเลยโหเรียบร้อยพี่ตั้ม เฮ้ยได้ ขอท่ายูเคเลสหน่อย มาแล้วคือไว้กับบาส กับอลิส ล็อกไว้อลิสไหลไปให้กับมี่ยิงไกลแล้วนี่ออกหลังไปเลย ถ่วงเวลาตัวต่อบอกถ่วงเวลาก่อนแป๊บนึงเหนื่อยอยู่ ให้กับต่อไหลไปตรงนี้พี่ต้อมบอลไว้เปิดให้กับตันออนเอาแล้วไหลมาพี่ตั้มเล็กตั้มเล็กยังไปได้ตั้มเล็กโอ้โหเกือบได้ยิงตรงนี้ โอ้โหถ่ายไม่ทันอีกลืมตกใจอยู่ โอ้โหเกือบได้ อ่อนจะเตะเข้าไปอ่อนยกไปลูกนี้เข้าทางมี่เอาแล้วอลิสเตะมาไม่ได้อลิสดึงมาไหมอลิสยก เอาแล้วเกมจับเกมมาต่อกัดกันอยู่มี่เข้าทางมี่ มีล็อกไว้มีม้วนอยู่มีม้วนอยู่ ให้กับอลิสยิงไกลนี้โอ้บทเหลือเกินได้ลูกเตะมุมอยู่ มีเตะเข้ามานี้มียกไปลูกนี้ตั้มเล็กเตะกัดออกมาเข้าทางบาสลูกยังไม่ออกเอาออกเลยโอ้ยกูโทษที เฮ้ย สุดยอดอ่ะ เมาเสื้อมาแล้วยกไปลูกนี้มองโอ้โห พุ่งมองไอ้ตัวนี้มันร้าย ตั้มใหญ่ให้กับตั้มเล็กเอาแล้วโดนอลิสตัดไปได้อลิสเปิดลูกนี้เกมโอ้โห one two one two เบิ้ลคืนเบิ้ลคืน เฮ้ยตีสุดยอด
เอาเสื้อ
เอาเสื้อถ่ายรูปด้วย พี่ตั้มบังไว้พี่ตั้มบังไว้ ตั้มเปิดมาให้กับต้อม
ฟูทีมนี่หว่า
มาแล้วกัปตันออน มาแล้วน็อตน็อตน็อตยิงลูกนี้โอ้โห พันเต็มไม่ได้ เปิดเข้ามาตันไดบอลอยู่ไหลมากับต้อมต้อมล็อกสวยตรงนี้ไปแล้วต้อมเปิดให้กัปตันออน ออกไปแล้ว เฮ้ยตีเสื้อใส่เสื้อเลยใส่เสื้อรอเลย ถ่ายรูปดิ รูปรวมรูปรวม ไปแล้วเปิดเลยเกมเบาเหลือเกินหมดเวลาใครไปเอ็ก
Thank you for watching.
พี่ตำรวจกับ
Subscribe to my channel.
เอ็กที่ตำรวจพี่ตำรวจ